ละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงเล่าเรียงครับวันนี้เดี๋ยวไปคุยกันเรื่องราวของนักวิจัยชาวไทยนะครับซึ่งค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะดวงใหม่เกิดอะไรขึ้น พูดคุยกับคุณศุภชัยอาวิพันธุ์นักวิจัยกลุ่มวิจัยดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะและชีวดาราศาสตร์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนในช่วงเล่าเรียงนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบ box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลด้วยกันเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำตอบแล้วส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีและนอกจากนี้นะครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่ เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำนะครับซึ่งสามารถนำเอาบำเหน็จตกทอดมาใช้เป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อได้นะครับโดยจะมีระยะเวลาในการชำระคืนนานสามสิบปีด้วยกันทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำนะครับซึ่งสามารถนำเอาบำเหน็จตกทอดมาใช้เป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อก็ได้นะครับโดยจะมีระยะเวลาในการชำระคืนนานสามสิบปีด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับ ส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับสามารถที่จะนำเอาบำเหน็จตกทอดมาเป็นหลักประกันในการยื่นขอสินเชื่อนะครับคำถามคือ การชำระคืนกำหนดเอาไว้มีระยะเวลาเท่าไหร่นะครับมีระยะเวลาเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทยเพื่อเปิดโอกาสให้กับแรงงานไทยที่ไป ทำงานที่ประเทศอิสราเอลและเดินทางกลับมาเนี่ยนะครับสามารถนำสินเชื่อดังกล่าวไปชำระหนี้ที่กู้ยืมมาก่อนที่จะเดินทางไปทำงานรวมถึงอาจจะนำไปใช้เป็นทุนเพื่อประกอบอาชีพอิสระหรือว่าอาชีพค้าขายก็ได้นะครับหรือว่าอาชีพอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เป็นเกษตรกรเพื่อเป็นการทดแทนการขาดรายได้นะครับโดยจะมีวงเงินสินเชื่อ รายละไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับส่วนดอกเบี้ยก็จะเป็นดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อปีแต่ว่าเป็นแบบลดต้นลดดอกนะครับมีระยะเวลาในการชำระคืนนานยี่สิบปีด้วยกันพิเศษครับในช่วงสิบสองเดือนแรกเนี่ย ไม่ต้องชำระ เงินต้นแต่อย่างใดนะครับชำระเฉพาะดอกเบี้ยเท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าบุคคลในการค้ำประกันแต่อย่างใดนะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะ ยื่นขอสินเชื่อได้แล้วนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศหรือจะติดตามหรือว่าสอบถามรายละเอียดก็เข้าไปดูที่ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือสอบถามเพิ่มเติมก็ จี เอส บี Contact Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าครับสำหรับสินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทยนี้เป็นความตั้งใจของรัฐบาลนะครับที่มุ่งหวังจะให้ความช่วยเหลือกับแรงงานไทยเกี่ยวกับเรื่องของภาระหนี้และก็ค่าใช้จ่ายที่เกิด จากการไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลนะครับจะได้คลายความกังวลแล้วก็ตัดสินใจเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ เมื่อวานนี้ครับ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ได้มอบหมายให้นายสรพันธ์คุณากรวงศ์ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์ รองปลัดกระทรวงคมนาคมหัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านการขนส่งนายกฤษเพชรใจช่วยผู้ตรวจราชการกระทรวงรักษาราชการแทนอธิบดีกรมเจ้าท่า ลงพื้นที่ในการตรวจราชการที่จังหวัดเชียงรายนะครับเพื่อไปเยี่ยมชมการปฏิบัติงานของท่าเรือเชียงแสนแห่งที่สอง ในการนี้นายเกรียงไกรชัยสิริวงศ์สุขนะครับผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และก็พนักงานของท่าเรือเชียงแสนสองได้ให้การต้อนรับและก็บรรยายสรุปผลการดำเนินงานและแนวทางการพัฒนาท่าเรือเพื่อการส่งออกสัตว์ที่มีชีวิตนะครับโดยนายพิเชษฐ์และนายสรพงษ์ได้กำชับ ให้ท่าเรือและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือเรื่องของกฎระเบียบต่างๆเพื่อให้ท่าเรือเชียงแสนสอง สามารถขนส่งสัตว์มีชีวิตได้ สามารถขนส่งสัตว์มีมีชีวิตได้นะครับโดยมีการตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อติดตามความคืบหน้าด้วยนะครับซึ่งการท่าเรือแห่งประเทศไทยก็จะ เร่งดำเนินการศึกษาแนวทางการพัฒนาและประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาแนวทางดำเนินการที่เหมาะสมต่อไปนะครับ โดยจุดมุ่งหมายนั้นต้องการให้ท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนแห่งที่สองนี้เป็นศูนย์กลางในการขนถ่ายโคกระบือและก็ส่งออกสัตว์มีชีวิตทั้งหลายโดยให้เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ประกาศ แล้วก็ข้อบังคับนะครับรวมถึงป้องกันผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมด้วยส่วนด่านกักกันสัตว์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้จะมีการหารือถึงขั้นตอนการส่งออกเพื่อให้มีความเหมาะสมต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามครับการท่าเรือยังเน้นการสร้างความร่วมมือกับประเทศต่างๆในลุ่มแม่น้ำโขงเพื่อผลักดันให้มีการขนส่งสินค้าด้วยตู้คอนเทนเนอร์ให้มากขึ้นนะครับโดยที่ผ่านมาในทางผู้ว่าการเมืองจิงหงซึ่งอยู่ทางมณฑลยูนานของประเทศจีนเนี่ยได้ เดินทางมาแลกเปลี่ยนข้อหารือกับทางจังหวัดเชียงรายแล้วก็ท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนแห่งที่สองแล้วนะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงเล่าเรียงครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะซึ่งเป็นการค้นพบโดยนักวิจัยชาวไทยเรานะครับพูดคุยกับคุณศุภชัยอาวิพันธ์นักวิจัยกลุ่มวิจัยดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะและก็ชีวดาราศาสตร์ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณศุภชัยครับ
สวัสดีครับผม
ครับนักวิจัยที่บ้านนี่คือคุณศุภชัยไหมฮะ
ครับผมใช่ครับผม
อ๋อ <laughs> อยู่ใต้คำตอบเลยคุณศุภชัยเล่าให้ฟังหน่อยไปเจอได้ยังไงฮะดาวเคราะห์ที่ว่านี้หลักการ
ครับผมโดยปกติแล้วในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเจอดาวเคราะห์อยู่หลายพันดวงแล้วตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เจอดาวเคราะห์มากกว่า ห้าพัน ดวงแล้วแต่ปกติเนี่ยเราจะเจอเฉพาะดาวเคราะห์เนี่ยที่โคจรรอบดาวฤกษ์ดวงเดียวก็คือคล้ายๆกับดวงอาทิตย์แต่รอบเนี่ยเราเจอกับดาวเคราะห์ที่โคจรรอบกับดาวคู่ก็คือเป็นดาวฤกษ์สองดวง
ครับ
นะครับผมก็พูดยังไงคือถ้าเราไปอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนั้นเราจะเห็นว่าดาวดาวฤกษ์ดวงอาทิตย์เนี่ยจะมีอยู่สองดวงนะครับผม ซึ่งในงานวิจัยเนี่ยเราก็ปรากฏว่าเรามีระบบดาวคู่ระบบหนึ่งก็คือมีดาวฤกษ์สองดวงที่โคจรรอบกันเนี่ยแล้วเรานักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ค้นพบมาแล้วว่ามีดาวเคราะห์โคจรอยู่หนึ่งดวง แต่เรามีการเก็บข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเราค้นพบว่าในระบบเนี่ยมีดาวเคราะห์อีกหนึ่งดวงเพิ่มเข้ามานะครับผม
ครับ เอ่อเดี๋ยวก่อนนะครับด้วยความที่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่อะเอ่อปกติเนี่ยดาวเคราะห์ที่เราเห็นที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยไม่ใช่ตาเปล่าถ้าเกิดตาเปล่าคือดวงอาทิตย์ถูกไหมฮะคุณศุภชัยฮะ
ดาวเคราะห์ที่เราเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยก็คือเป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเราก็อย่างเช่นดาว
ดาว
ศุกร์แล้วก็ อังคารพฤหัสเสาร์นะครับ
อ๋อ
ดาวเคราะห์อันนี้คือเป็นดาวเคราะห์แต่ถ้าดาวฤกษ์ที่เราเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยก็คือดาวที่เราเห็น ช่วงตอนกลางคืนเกือบทุกดาวที่เราเห็นตอนกลางคืนเนี่ยก็ส่วนมากจะเป็นดาวฤกษ์แต่ดาวเคราะห์เนี่ยเราจะเห็นเพียงแค่ประมาณห้าดวงเท่านั้นนะครับผมก็เป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเราแต่ในรอบเนี่ยเราคือเราไปเจอดาวเคราะห์ที่อยู่นอกระบบสุริยะก็คืออยู่นอกจาก
ครับ
ระบบสุริยะก็คือไม่ได้โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ของเรา
ฮะฮะฮะคือเป็นอีกสุเอ่อระบบสุริยะหนึ่งซึ่งซึ่งเราโอ้โหมันต้องใช้ ระยะทางเท่าไหร่แล้วก็ต้องต้องมองโดยใช้กล้องอะไรขนาดไหนยังไงฮะถึงจะได้มองเห็นขนาดนั้นเนี่ยคุณสุรชัย
ครับผมสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่ได้มองเห็นดาวเคราะห์ดวงเนี่ยเป็นดาวเคราะห์เป็นหนึ่งดวงคือไม่เห็นแสงจากดาวเคราะห์ดวงนี้แต่เราใช้วิธีการที่ดาวเคราะห์เนี่ยมันมีแรงโน้มถ่วงกับเขาเรียกว่าดาวระบบดาวคู่เนี่ยทำให้ระบบดาวคู่เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแสงที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้เราค้นพบว่ามันมีดาวเคราะห์เนี่ยอยู่ในระบบนี้ขึ้นมา
ฮะ ครับ
ผม
ขออีกที
ก็คือเราไม่เห็นโดยตรงๆก็คือเราเห็นจากปรากฏการณ์ที่ดาวคู่เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแสงนะครับผม
อ๋อคือเราเราไม่ได้แปลว่าเอากล้องไปส่องกล้องโทรทัศน์ไปส่องดูแล้วจะไปเจอทันทีทันใดไม่ใช่อย่างนั้นนะคนละอย่างกัน
ใช่ครับผมครับผม
โอ้อย่างนี้
เราเราแต่ว่าเราเราไปส่องดาวคู่แล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงของดาวคู่เนี่ยแล้วก็เราจะเห็นว่ามันมีปรากฏการณ์ที่เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์อยู่
ครับ ครับเราใช้ตรงนั้นเป็นเป็นหลักในการที่จะดูว่าใช่หรือไม่ใช่ยังไงถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
ภาษาชาวบ้านนะฮะนี่ภาษาชาวบ้าน
เป็นดาวเคราะห์ตัวหนึ่งครับผมก็คือหาหาดาวเคราะห์ด้วยการที่สังเกตจากดาวฤกษ์ที่มันโคจรอยู่รอบ
อืมครับ ครับ
ครับผม
ครับแล้วดาวที่ดวงที่เจอเนี่ยอยู่ไกลจากโลกเราเยอะไหมฮะ
อ่าอยู่ไกลประมาณสิบเก้าปีแสงครับ
สิบเก้าปีแสงถ้าคิดถ้าคิดเป็นเวลามนุษย์มนา
หกหก เก้า ก็คือหกสิบเก้าปีแสงก็คือแสงเนี่ยเดินทางจากโลกไปถึงถึงดาวเนี่ยใช้เวลาหกสิบเก้าปีถามว่าไกลแค่ไหนก็เหมือนกับว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราแสงเดินทางจากโลกของเราเนี่ยไปถึงดวงจันทร์เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งวินาที
ครับ ครับครับ
แต่ว่ามัน ไกลมากๆก็คือ
ไกลมากๆอืม
เราเราไม่สามารถที่จะเดินทางไปยังดาวเคราะห์ดวงนี้ได้
อ๋อเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าสมมติเกิดมีดาวดวงหนึ่งในสุริยะที่ว่านี้เนี่ยแล้วเขา ถ้าเกิดเทียบกับโลกสมมตินะฮะว่ามีวิวัฒนาการเนี่ยเราอาจจะมองเห็นเขาเมื่อสักสักกี่ล้านปีแล้วก็ไม่รู้หรืออาจจะ เห็น เขาต้องล้าหลังเอ้ยเราต้องมองเห็นเขาทีหลังถูกไหมครับ <laughs> ในอาการ
ใช่ครับผมคือคือแสงที่มาจากดาวเคราะห์ดวงนั้นนะครับเมื่อถ้าเราที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยคือแสงเมื่อหกสิบเก้าปีที่แล้ว
ครับ หกสิบเก้าหกสิบเก้าปีแสงนะฮะ
ก็คือ ครับผม ครับผมหกสิบเก้าปีแสงก็คือหกสิบเก้าปีที่แล้วก็คือแสงเนี่ยเดินใช้เวลาเดินทางมาหกสิบเก้าปีกว่าจะมาถึงตัวเราถึงโลกของเรานะครับผม
โอ้โห นั่นสิครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับทางรถยนต์ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยจบข่าว
ครับผมก็เอาง่ายๆก็คือปัจจุบันเนี่ยถ้าเราส่งยานยานไปก็เนี่ย
ครับดีที่สุดในโลกเลยเอาตอนนี้
ที่ดีที่สุดในโลกที่ไกลที่สุดเนี่ยก็คือยาน Voyager เนี่ยก็คือยังเดินทางไม่ถึงหนึ่งปีแสงเลยด้วยซ้ำคือ
โอ้ โห
เดินเดินทางไปได้แค่ประมาณแค่หลัก ไม่กี่วันแสงก็คือคือแสงเดินทางไม่กี่วันเท่านั้นนะครับผม
ครับ เพราะฉะนั้นลองหลับตานึกภาพดูว่าเอาเป็นว่าเราคงไม่มีโอกาสได้ไปสัมผัสหรอกแน่นอนชีวิตนี้ชาตินี้ไม่มีทางนะตอบได้เลย
ใช่ครับผม
นะครับแต่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่ามันมีอะไรน่าตื่นเต้นไหมคุณศุภชัยครับพอเห็นแล้วเนี่ย
ครับผมคือปกติแล้วเนี่ยเรา ระบบดาวที่อย่างที่บอกก็คือระบบดาวดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเนี่ยปกติที่เราค้นพบเนี่ยเราจะพบรอบดาวฤกษ์ดวงเดียวแต่รอบเนี่ยเราค้นพบว่ามันโคจรรอบดาวฤกษ์อยู่สองดวง
ครับ อืม
ครับผมก็คือเราก็จะเห็นแค่กับถ้าดูหนังเรื่อง Star Wars ก็เหมือนกับดาวแททูอินก็คือเราจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทีละสองดวงพร้อมกัน
ครับ มีมีสองดวงพูดง่าย
ใช่ครับผมแล้วก็ความพิเศษของระบบเนี่ยก็คือดาวเคราะห์ที่เป็นโคจรอยู่รอบดาวคู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีการค้นพบประมาณเพียงประมาณแค่ยี่สิบดวงเท่านั้นก็คือเป็นดาวเคราะห์ที่หาค่อนข้างยากซึ่งดาวเคราะห์ดวงเนี่ยก็ถูกค้นพบด้วยนักทีมนักวิจัยชาวไทยทั้งหมดเลย
ครับ อืม ครับเอ๊ะทำไม
คือไม่ได้เป็นนักวิจัยต่างชาติมา
เป็นเป็นเพราะอะไรเราถึงหาได้ฮะเป็นเพราะอะไรฮะ
ครับผมเพราะในปัจจุบันเนี่ยเรามีกล้องโทรทัศน์ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติที่ตั้งอยู่ในประเทศต่างๆก็คือเป็นกล้องของเราเองเพราะฉะนั้นเราเราก็สามารถที่จะใช้กล้องเราเนี่ยในการค้นหา
ฮะ ครับ
ดาวเคราะห์เองได้นะครับผม
ครับซึ่งก็เท่ากับว่าเราสามารถที่จะ เจอดาวต่างๆแต่ว่ามันมันมันเอ่อดาวแต่ละเตอที่แต่ละดวงที่เจอเนี่ยไม่ได้แปลว่าชาติอื่นเขาก็มีสิทธิ์เจอได้เหมือนกันไม่ใช่นะ
ใช่ครับก็มีโอกาสเจอได้เพราะฉะนั้นแล้วมันคือการแข่งขันกันระหว่างแต่ละประเทศเหมือนกันว่าเราจะมีศักยภาพเพียงพอไหมที่เราจะหาเจอหรืออะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับอ๋อเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเอ่อเขาเรียกอะไรครับ แต่จะบอกว่าไม่ไม่ไม่ใช่การฟลุกหรอกแต่เป็นเรื่องของงานวิจัยล้วนๆเลยแหละพูดง่ายๆนะครับกว่าจะเจอแต่ละดวงแต่ละดวงแล้วอย่างนี้เราต้องเราไม่ต้องมีการประกาศต้องมีการตั้งชื่ออะไรป่ะครับคุณศุภชัยครับ
ตรงนี้เนื่องจากว่าดาวระบบดาวเนี่ยมีเป็นระบบดาวคู่ที่มีดาวเคราะห์เราเรานักวิทยาศาสตร์เนี่ยค้นพบว่า มีดาวเคราะห์โคจรรอบดาวฤกษ์คู่เนี่ยหนึ่งดวงแล้วเพราะฉะนั้นมันมีชื่อแรกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรา
ครับ
ค้นพบดวงที่สองเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องใช้ชื่อของดวงแรกไป
อ๋อแล้วมีเลขสองต่อท้ายไหม
อ่ามันจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเป็นตัว B ตัว C ต่อไป
อ๋อ A B C ไปเรื่อย
ใช่ครับผม
นะครับก็ไม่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 รู้จะจบสิ้นได้เมื่อไหร่การหาเจอนะครับลักษณะแบบนี้นะฮะอีกนาน
ใช่ครับเพราะว่าในปัจจุบันแม้กระทั่งในระบบสุริยะของเราเนี่ยเราก็ยังไม่ไม่รู้ว่าเราจะเจอดาวเคราะห์ดวงต่อไป
ครับ
หรือเปล่าครับผม
ไม่แน่คืนนี้อาจจะเจอก็ได้นะคุณศุภชัย
ครับผม
เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยถูกไหมแล้วอย่างนี้มันมันจะต้องมีหลักการอะไรไหมในการที่เราจะค้นหาสักตัวหนึ่งหรือว่ากล้องส่องผ่านผ่านมองไปเรื่อยๆหรืออะไรยังไงฮะ
ครับผมในในแต่ละ ในการหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเนี่ยมันเป็นเรื่องยากเพราะเรามีดาวอย่างที่บอกก็คือมันมีดาวฤกษ์อยู่หลายดวงแค่เราก็ต้องต้องเลือกดาว
ใช่ใช่
ดาวมาก่อนอย่างดวงเนี่ยเราก็มีการศึกษามาพอสมควรว่ามันมีน่าจะมีหลักฐานว่ามันน่าจะมีดาวเคราะห์อีกหนึ่งดวงจากข้อมูลต่างๆแล้วก็เอาเก็บข้อมูลเพิ่มเติมด้วยกล้องโทรทัศน์ของเราแล้วก็ค้นพบว่ามันมีดาวเคราะห์อีกหนึ่งดวงจริงๆ
ครับ ครับ
นะครับผม
อ๋อมันก็ต้องมีที่มาที่ไปก่อนนะก่อนที่จะไปดูว่าตรงไหนอะไรยังไง
ใช่ครับผม
นะครับเอาอย่างนี้แล้วพอพอเราเจอดวงนี้ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่เราจะต่อยอดไปมากกว่านี้คืออะไรฮะ
ครับผมก็ความจริงเราในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่เราจะเจอดาวเคราะห์เรื่อยๆอาจจะเป็นดวงถัดไปในปีหน้าปีถัดไปหรืออะไรต่างๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันแสดงให้เห็นว่าเรามีศักยภาพที่เราจะหาดาวเคราะห์ด้วยทีมนักวิจัยของเราเองนะผมไม่ไม่อยากไปจะต้องรอต่างประเทศว่าประกาศว่าเจอดาวเคราะห์ดวงใหม่อะไรต่างๆความจริงเราก็มีศักยภาพเพียงพอที่เราจะหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ
ครับ ครับ
ได้เหมือนกัน
การที่เราหาเจอเนี่ยจะจะส่งผลยังไงต่อวงการดาราศาสตร์บ้านเราฮะ
ครับผมในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคืออย่างที่บอกก็คือเราเจอดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเนี่ยมากกว่า ห้าพัน ดวงแล้วการที่เราเจอไปอีกสิบดวงยี่สิบดวงเนี่ยมันอาจจะไม่มีผลกระทบต่อวงการดาราศาสตร์เยอะมากเท่าไหร่แต่แน่นอนว่า
ครับ
ทุกดวงที่เราเจอเนี่ยในดาวเคราะห์ที่เราเจอแต่ละระบบเนี่ยมันก็มีความแตกต่าง
อืม
กันไปทำให้การความแตกต่างเนี่ยมันทำให้เราทราบถึงว่าต้นกำเนิดของดาวเคราะห์แต่ละดวงเนี่ยเป็นอย่างไรก็คือพูดง่ายๆคือถ้าเรามีเพียงแค่โลกของเราเพียงดวงเดียวเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าโลกของเราเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับผม
ครับ ครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องมาเปรียบเทียบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมอย่างดาวเคราะห์ดวงนี้ก็คือเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่รอบดาวคู่เราก็ต้องศึกษาว่าดาวเคราะห์เนี่ยจะเกิดรอบดาวคู่เนี่ยได้อย่างไรเราก็ต้องมี sample ก็คือมีตัวอย่างเยอะมากกว่านี้ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราไปค้นพบมาว่าเราเจอดาวเคราะห์เพิ่มอีกหนึ่งดวง
ครับ อ๋อครับอ่ะแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีของเราเนี่ยจากการที่เรารู้รู้จักดาวดวงต่างๆมาแล้วเนี่ยเราพอจะบอกได้ไหมครับว่าโลกเรามีวิวัฒนาการยังไงบ้างพอจะมีเค้าโครงมาได้ยังไงตอนนี้
ครับผมสิ่งนี้เกิดขึ้นคือจากจากการที่เราค้นพบดาวเคราะห์มากกว่า ห้าพัน ดวงเนี่ยเราจะค้นนักศาสตร์ในปัจจุบันตอบได้ว่าการที่ดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กหรือดาวเคราะห์หินเนี่ย
ครับ
เป็นดาวเคราะห์ที่มีอยู่ทั่วไปในอวกาศก็คือพูดง่ายๆคือดาวเคราะห์หินเนี่ยก็คือคล้ายๆโลกดาวพุธดาวศุกร์หรือว่าดาวอังคารเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าค้นพบที่ทั่วไป
ครับ
ค้นพบได้ทั่วไปในระดับที่พูดง่ายๆคือดาวฤกษ์ที่เราเห็นบนท้องฟ้าทุกดวงเนี่ยควรจะมีดาวเคราะห์หินอย่างน้อยหนึ่งดวงด้วยซ้ำเป็นอย่างน้อย
ฮะฮะ
ครับผม
อย่างน้อยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันก็บ่งบอกได้ว่าของระบบสุริยะของเราก็อาจจะมีวี่แววมาจากอย่างนั้นก็ได้
หมายถึงว่า เป็นสิ่งทั่วไปที่เราจะเห็นดาวเคราะห์คล้ายๆโลกได้เพราะฉะนั้นในอนาคตการที่อาจจะหาดาวเคราะห์หินคล้ายโลกเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องปกติก็ได้ที่เราจะเจอว่าทุกระบบเนี่ยที่เราเห็นดาวดาวทุกดวงบนท้องฟ้าเนี่ยก็จะมีดาวเคราะห์ที่เป็นดาวเคราะห์หินอยู่แต่หากว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ไหมอันนั้นก็ต้อง
ครับ ยังตอบไม่ได้
ต่อต่อไปครับ
อ๋อครับโอ้ซึ่งมันไม่มีบรรจบเลยครับเนี่ยศึกษาเรื่องแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมเพราะว่าในในจักรวาลของเราเนี่ยมันก็มีกาแล็กซี่อยู่หลายหลายสิบล้านกาแล็กซี่และในแต่ละกาแล็กซี่กาแล็กซี่เนี่ยก็มีดาวฤกษ์อยู่หลายสิบล้านดวงเพราะฉะนั้นแล้วเรามีดาวฤกษ์อยู่จำนวนมากและเราก็จะมีดาวเคราะห์จำนวนมากให้เราศึกษาว่าดาวเคราะห์แต่ละดวงเนี่ยมีการความแตกต่างอย่างไร
ครับ ครับกับถามคุณศุภชัยจริงๆไม่ใช่ความเชื่อนะฮะแต่มันอยากจะรู้ในเชิงหลักวิชาการหรือว่าสมมติฐานเนี่ยเอาง่ายๆในฐานะที่ว่าคุณศุภชัยเองก็จบปริญญาเอกใช่ไหมฮะแล้วก็เป็น นักนักวิจัยเนี่ย เคยตั้งสมมติฐานไหมว่าตอนนี้กำลังมีคนเขามองเราอยู่มาจากต่างดาวต่างระบบสุริยะต่างอะไรก็แล้วแต่มีไหมฮะ
ครับผมความจริงมันก็มีความเชื่อที่ว่าเราเนี่ยก็คือมีมีถ้าเกิดว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกเนี่ยที่มอง
จะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่
มองมองกลับมาที่เห็นโลกของเราเนี่ยเขาก็พยายามอาจจะพยายามส่งสัญญาณมาถึงเราได้เหมือนกันนะครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่า กับ มีอยู่ใช่ไหมครับเราเชื่อว่ามีใช่ไหมฮะ
คิดว่าน่าจะมีครับผมว่าว่ามีอยู่แต่ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีของเราที่เราจะสามารถตรวจรับได้หรือเปล่าหรืออะไรต่าง
อ๋อหรือหรือเขาอาจจะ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 รอเราอยู่ให้เราส่งไปก็ได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะยัง merge กันไม่ได้ยังต่อกันไม่ได้ทำนองนั้นป่ะคุณศุภชัย
ใช่ครับก็ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะอย่างที่เราทราบกันก็คือว่าเทคโนโลยีอย่างในปัจจุบันเนี่ยอย่างเทคโนโลยีพวกอินเทอร์เน็ต Wi-Fi หรืออะไรต่างๆเนี่ยโลกของเราเนี่ยเพิ่งมีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้ว
อ๋อ
เทคโนโลยีของเราเนี่ยคือความจริงเราเหมือนกับว่าตอนนี้เรามีสามารถรับสัญญาณได้ต่างๆได้มากมายแต่ความจริงเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นแล้วเทคโนโลยีของเราเนี่ยมันก็ยังพัฒนาต่อไปได้ในอนาคต
ฮะฮะ ครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยในในดาวอุดวงอื่นๆเขาก็อาจจะมีการพัฒนาการเขาอยู่เหมือนกัน
ครับผม
ซึ่งเราก็บอกไม่ได้ว่าเขาไปไปถึงไหนอะไรยังไงนะฮะแสดงว่าถ้าจะสื่อสารกันจริงๆเนี่ยคุณศุภชัยสมมติฐานที่เรามองเอาไว้มันน่าจะสื่อสารกันทางไหนได้บ้างฮะ
ครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยคือสิ่งที่สื่อสารในอวกาศได้ง่ายที่สุดก็คือพวกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็แปล
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
พูดง่ายๆก็คือแสงก็คือแสงที่เราเห็นด้วยตาเปล่าหรือแม้กระทั่งคลื่นวิทยุนะครับผมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็มีความพยายามในการที่จะใช้กล้องโทรทัศน์ต่างๆเนี่ยจับหาสัญญาณคลื่นวิทยุหรือว่าคลื่นแสงต่างๆ
ครับ ครับ
แสงต่างๆจากวัตถุท้องฟ้าต่างๆแต่แน่นอนว่าเมื่อดาวดาวเคราะห์หรือว่าวัตถุท้องฟ้าเนี่ยมันไกลออกไปเนี่ย
ครับ
สัญญาณเนี่ยมันอาจจะอ่อนมากๆจนเราไม่สามารถใช้เทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยในการที่จะตรวจรับสัญญาณได้เราก็พยายามเสาะหาอยู่เหมือนกันนะครับผม
ครับ โอ้โหซึ่งซึ่งซึ่งไม่ง่ายเลยนะฮะ
ครับผมพวกเราไม่ง่ายเพราะสัญญาณแน่นอนว่าเอาง่ายๆว่าคือถ้าเราพูดถึงสัญญาณวิทยุแบบนี้ครับผมในปัจจุบันถ้าเราเว้นกล้องไปต่างๆเนี่ยความจริงสัญญาณวิทยุเนี่ยอยู่ทั่วไปในประเทศไทยด้วยซ้ำเพราะว่าเรามีสัญญาณโทรศัพท์ต่างๆ
มีทั่วไปใช่
สี่จี ห้าจี อะไรต่างๆอยู่ทั่วไป
ครับ
ต้องเอาสัญญาณพวกนั้นออกไปก่อนเราถึงจะหาสัญญาณต่างๆจาก จาก
โอ้โห
นอกโลกได้นะครับผม
โอ้โหซึ่งยากไม่มีทางเลย <laughs> ลำบากมาก
ผมก็จะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่ยากเพราะว่าในปัจจุบันเราก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆไปไกลพอสมควร
ครับ
ครับผม
ครับหรืออาจจะมีเทคโนโลยีบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะยังค้นพบไม่เจอหรือเปล่าคุณสุภชัยฮะแต่ว่าเอ่อชาวสิ่งมีชีวิตต่างดาวเขาอาจจะเจอแล้วก็ได้เนี่ยเป็นไปได้ไหมฮะ
ใช่ครับก็เป็นไปได้ครับถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสองสามร้อยปีก่อนเรายังไม่รู้หรอกว่าเราจะมีอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าเราจะมี
เป็นไปได้เหมือนกัน อ่าใช่ใช่
อะไรต่างๆหรือเปล่าแบบนี้ครับผม
ครับ ครับแสดงว่าอนาคตข้างหน้านี้ที่ผมกำลังนั่งจินตนาการตามหนังไซไฟเลยนะครับว่าเราอาจจะมีเทคโนโลยีที่สามารถหายตัวแล้วก็โผล่ไปออกที่ดาวเคราะห์ดวงไหนก็ได้ในกาแล็กซี่อื่นๆนะทำนองนี้อนาคตข้างหน้าซึ่งไม่ไม่แน่เหมือนกันใช่ไหมครับคุณสุภชัย
ก็ไม่แน่เหมือนกันขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีต่างๆเราเราเราไม่สามารถที่จะบอกว่าเป็นไปไม่ได้
ครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วมันก็อาจจะต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์มาอธิบายว่ามันจะเป็นไปได้ในรูปแบบไหน
ครับ
นะครับ
ครับแสดงว่าต้องติดตามกันต่อไปแต่เอาละ การที่เราเจอดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณสุภชัยก็ต้องไปต่อยอดอีกว่ามันจะมีอะไรที่มันแปลกใหม่กว่านี้อีกเวลาเราต่อยอดเราจะออกทางไหนครับหมายถึงว่าจะมองให้มันไกลออกไปหรือว่าจะศึกษาในระบบสุริยะของเขาก่อนหรือยังไงครับคุณสุภชัย
ครับผมในการต่อยอดต่างๆเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือเราอาจจะหาดาวเคราะห์เพิ่มเติมดวงอื่นต่อต่อไปหรือแม้กระทั่งการศึกษาว่าดาวเคราะห์ดวงนี้
อ่าอ่า ครับ
เนี่ยมันมีอาจจะระบบเนี่ยอาจจะมีดาวเคราะห์ดวงที่สามดวงที่สี่ต่อไปก็ได้แบบนี้ครับผม
ครับ ครับแล้วถ้าเกิดเราไปเจอดาวดวงใดดวงหนึ่งที่ดูแล้วเนี่ยเอ๊ะมันลักษณะคล้ายๆโลกเนี่ยเราจะหยุดก่อนไหมฮะหรือยังไง
ความจริงถ้าเกิดมีลักษณะคล้ายๆโลกมันก็เป็นดาวเคราะห์ที่น่าสนใจก็ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีหรืออุปกรณ์ต่างๆของเราที่เราจะทำการศึกษาต่อไปว่าเราจะสามารถศึกษาพวกชั้นบรรยากาศหรืออะไรต่างๆได้หรือ
อ๋อ
นะครับผม
ครับอ่ะน่าติดตามมองเอาละครับ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเรียนรู้พวกนี้เนี่ยสามารถไปที่สถาบันวิจัยได้ไหมฮะ
ได้ครับผมก็ตอนนี้ความจริงสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเราก็จะมีอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็จะมีหอดูดาวภูมิภาคอยู่ที่จังหวัดสงขลา
ครับ
ราชแล้วก็ ที่ฉะเชิงเทราและที่ก็เพิ่งเปิดใหม่เมื่อประมาณต้นเดือนที่ผ่านมาที่ขอนแก่น
ขอนแก่นนะฮะ อ๋อ
หนึ่งพฤศจิกาที่ผ่านมาเราเพิ่งเปิดหอดูดาวที่ขอนแก่น
ฮะ
ที่ใกล้ๆเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ
อ่ะไปดูได้เลยนะครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับครับ
ครับสวัสดีครับคุณศุภชัยอาวิพันธ์นะครับนักวิจัยกลุ่มวิจัยดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะและก็ชีวดาราศาสตร์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนนะครับในช่วงเล่าเรียนใครสนใจก็ลองศึกษาเรื่องพวกนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องลองศึกษาแล้วครับไปดูเนี่ยว่าเขามีวิธีการอย่างไรในการที่จะไปค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเอาแค่ในสุริยะนี่ก็ถือว่าไกลแล้วนะครับอันนี้ไกลเข้าไปอีกแล้วก็จะไกลขนาดไหนหกสิบเก้าปีแสงคุณผู้ฟังครับลองคิดดูกันแล้วกันว่าเดินทางกันยังไงนะฮะ เอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่ต้องนำเอาบำเหน็จตกทอดมาใช้เป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อเนี่ยนะครับคำถามคือสินเชื่อนี้มีระยะเวลาในการชำระคืนนานเท่าไหร่คำตอบคือสามสิบปีนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับ กลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใครมีเงินร้อย ใครมีสลาก